สวัสดีครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สำหรับกิจกรรมแจกปลานะครับ ก็ มีเพื่อนตอบถูกนะครับ แล้วก็ส่งที่อยู่อะไรมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครพลาดไปก็เดี๋ยวรอกิจกรรมหน้านะครับ อีก หกเจ็ดร้อยซับนะครับเดี๋ยวก็ได้แจกกันอีกนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเอาพ่อแม่ปลาออกนะครับ ซึ่งคอกที่เราเพาะไว้อยู่ฝั่ง นู้นนะครับก็คือสวนนะครับอ่าคือ ปลาคอกที่เราเอาลงก่อนเพื่อนนะครับ วันนี้ผมจะ ไปเอาออกให้เป็นตัวอย่างนะครับเนาะก็จะทำแค่คอกเดียวนะครับ ถ้าจะทำทั้ง สี่ห้าคอกเลยเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ใครที่กำลังหาความรู้เรื่อง หลังจากเอาพ่อแม่ปลาออกนะครับ อ่าเราจะเอาไปขุนต่อกี่วันนะครับ ถึงจะรัดได้นะครับ มันจะมีอยู่สาม ข้อหลักๆนะครับ ก็คือสามหมวดใหญ่ๆเลยก็คือ หนึ่งเลยนะครับทำไมถึงเอาพ่อแม่ปลาออกนะครับ แล้วก็ เอาออกตอนลูกปลาอายุกี่วันนะครับ หรือไซส์ปลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือโซนแรกเลย ส่วนต่อมาก็คือ ตัวผู้นะครับ พักกี่วันนะครับ ขุนกี่วันนะครับ ลงเพาะต่อได้นะครับ แล้วก็ตัวเมียนะครับ เอามาขุนอยู่กี่วันนะครับ ถึงจะเพาะต่อซึ่งตัวผู้กับตัวเมียจะแตกต่างกันนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็จะพักไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครกำลังหาความรู้เรื่องนี้อยู่ก็ โปรดรับชมคลิปนี้นะครับ ให้จบนะครับ เพราะว่ามีเนื้อหาสาระนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนเลยนะครับสำหรับปลากัดนะครับบ่อที่เราจะเอาพ่อแม่ปลาออกทั้งคู่เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ครับสำหรับในการที่เราจะเอาพ่อแม่ปลาออกนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือ ลูกปลานะครับ เนื่องจากลูกปลาเริ่มโตเริ่มเยอะแล้วนะครับอ่าตัวพ่อแม่ปลาเองนะครับ จะเป็นตัวที่มาแย่งอาหารของลูกปลานะครับ ซึ่งเราจำเป็นนะครับ ต้องเอาออกนะครับอ่าก็ยังมีหลายคนอยู่ที่เพาะจนโตไปด้วยกันเลยทั้งพ่อแม่ปลานะครับ อันนี้ได้เช่นกันนะครับ แต่ ผมต้องการนะครับ ให้ พ่อแม่ปลาไม่ต้องไปแย่งอาหารลูกปลานะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้อาหาร เต็มที่นะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะ ส่วนที่เหมือนเพื่อนๆที่ทำงานอยู่เหมือนกันนะครับ มีเวลาตอนเช้าดูปลาแค่ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ตอนเย็นก็ค่ำแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เราควรที่จะเอาพ่อแม่ปลาออก นะครับ เนื่องจากพ่อแม่ปลาจะมาแย่งอาหารนะครับ และก็พร้อมที่จะ ไล่กินลูกปลาได้ทุกเมื่อเลยนะครับ เมื่อตอนที่มีอะไรมารบกวนนะครับ อ่า นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่เราต้องเอาออกนะครับ ต่อมานะครับ อายุลูกปลาเท่าไหร่นะครับถึงจะเอาออกได้นะครับผมจะแนะนำว่าอายุไม่สำคัญนะครับบางคนนะครับลูกปลาสองสัปดาห์แล้วยังเล็กนิดเดียวนะครับของอ่ามีหลายคนนะครับสอบถามเข้ามาว่ามีเทคนิคให้ปลาโตไหมนะครับลูกปลาตัวเล็กมากนะครับเนี่ย ก็คือข้อนี้เนี่ยมันจะนับเวลาไม่ค่อยได้นะครับ ผมจะเอา ไซส์ลูกปลานะครับเป็นหลักนะครับ โดยที่ผมจะเน้นไปที่หัวคอกนะครับ ให้เท่ากับสักประมาณ เกือบเกือบ เดี๋ยว ไม้แขวนเสื้อนะครับอ่าลูกปลาประมาณนั้นนะครับหรือว่าหัวไม้ขีดแล้วกันนะครับอันนี้สามารถกินลูกยุงได้นะครับแต่ถ้า ลูกยุงตัวใหญ่ก็ยังกินไม่ได้แต่ถ้ามียุงไปไข่ปุ๊บนะครับ ลูกยุงฟักออกมานะครับลูกปลาชุดนี้กินได้นะครับอันนั้นผมจะ เอาพ่อแม่ปลาออกเลยนะครับเพราะว่าจะ ลูกปลาสามารถดูแลตัวเองได้แล้วนะครับนะ แต่หลักๆก็อายุประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะครับประมาณสามสัปดาห์นะครับก็จะ เริ่มโตกันแล้วนะครับ สักเท่าหัวไม้ขีดนะครับแฟนซีป่านะครับเหมือนกันนะครับเท่านี้ก็สามารถเอาพ่อแม่ปลาออกได้นะครับเพราะว่าถ้าเอาไว้นะครับเขาจะแย่งอาหารกันนะครับแย่งอาหารลูกปลานะครับ คือปลาถึงแม้จะรัดกันก็ลูกไม่โตแล้วนะครับเนื่องจากลูกชุดแรกที่มันโตนะครับมันจะไปไล่กินหมดนะครับ จะเห็นเหมือนลายแดงครับเขาก็จะไปไล่กินนะครับ ซึ่ง มันก็ ไม่มีประโยชน์นะครับเราเอาออกดีกว่าเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะไปเปิดดูเปิดให้ดูได้ตามสบายใจนะครับ นะเราก็จะไม่ได้กังวลนะครับก็คือเอาพ่อแม่ปลาออกนะครับหลังจากลูกปลานะครับได้ ไซส์สักประมาณหัวไม้ขีดนะครับหรือว่าไม้แขวนเสื้อนะครับที่เป็นเส้นเล็กๆนะครับ หรือไอ้ที่ปั่นหูเรานะครับ อ่าให้ปลาเท่านั้นก็ได้นะครับถึงเอาออกนะครับ ก็แนะนำให้ออกทั้งคู่เลยนะครับเพื่อความสบายใจของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นหมวดแรกโซนแรกที่ ที่ เราทำไปนะครับ ต่อมานะครับก็คือการขุนนะครับการขุนตัวผู้ตัวเมียเพื่อ เตรียมพร้อมนะครับจะรัดต่อไปเนาะ ครับเพื่อนๆอ่าหลังจากที่เราจับพ่อแม่ปลาออกมาแล้วนะครับแล้วผมจะยกตัวอย่างตัวผู้ก่อนนะครับ ซึ่งตัวผู้นะครับจะไม่ยากแล้วก็ไม่ใช้เวลานานนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ตัวผู้นะครับจะ ถึงจะเป็นตัวที่เลี้ยงลูกนะครับเขาจะเหนื่อยแค่วันที่ได้ไข่นะครับถึงสามวันเท่านั้นนะครับที่เขาจะเหนื่อยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ ไม่ได้ดูแลลูกปลาไม่ได้คอยป้อนอาหารนะครับซึ่งเขาก็จะไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ และปลาตัวผู้ส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีแผลโดนกัดนะครับส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ จะไม่มีแผลโดนกัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของตัวผู้นะครับ อ่าส่วนพื้นที่ขุนนะครับ ผมก็จะเอาใส่แก้วนะครับทำไมถึงเอาใส่แก้วนะครับ อ่ามันสามารถเอาใส่แก้วก็ได้ใส่โหลก็ได้นะครับ แต่ ก่อนที่เราจะเพาะเนี่ย ผมก็เอาปลาขึ้นมาคัดนะครับ ควรที่จะเลี้ยงใส่ที่ใหญ่ๆกว้างๆนะเพื่อดูตำหนินะครับ พอเราเลือกเสร็จนะครับ เลือกตัวนี้เสร็จนะครับ พอเพาะเสร็จครั้งต่อไปเราไม่ได้ซีเรียสนะครับ แล้วก็เอามาใส่แก้วไว้นะครับ เขาจะ หางขาดอะไรขาดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราดูมาแล้วคัดมาแล้วนะครับ ผมก็จะใส่แก้วไว้นะครับ ประมาณสามวันใส่แก้วนะครับ สามวันนะครับ ไม่ได้นับจากที่เลี้ยงลูกอะไรมานะครับ นับจากวันที่ตักขึ้นมาจากบ่อนะครับ สามวันนะครับ สามารถเอาไปเพาะต่อได้นะครับ สำหรับปลากัดตัวผู้นะครับ อันนี้จะ ง่ายหน่อยนะครับ พอฟอร์ม ขุนก็ขุนในแก้วนะครับ พอให้เขาพักนะครับ เริ่มก่อวอร์ดก่ออะไรก็เอาไปเพาะได้เลยนะครับ ถ้าใครรีบนะครับสำหรับตัวผู้นะครับ อ่า ครับต่อมาข้อสุดท้ายก็คือตัวเมียนะครับ ข้อที่สามครับ ตัวเมียขุนกี่วันนะครับ ถึงจะสามารถเพาะได้อีกนะครับ ก็ ส่วนนี้จะ เอาทั้งแบบเพาะบ่อใหญ่แล้วก็บ่อเล็กนะครับ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ตัวเมียนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเตรียมบ่อนะครับ บ่อจะใหญ่ นะครับ ใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ เอาเป็นบ่อกว้างเลยยิ่งดีนะครับ และก็ควรมีพืชน้ำนะครับ ให้หลบซ่อนนะครับ เพราะว่าตัวเมียจะเป็นปลาผจญภัยนะครับ ไม่เหมือนตัวผู้ ตัวผู้จะเป็นปลาสร้างอาณาเขตนะครับ เขาจะอยู่พื้นที่เล็กๆนะครับ ตัวผู้แล้วก็ก่อวอร์ด แล้วก็อาศัยอยู่ใต้วอร์ดซะส่วนใหญ่ แต่ตัวเมียเนี่ย จะแบบเสาะหาอาหารไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวเมียนะครับ จะขุนนานกว่าตัวผู้นะครับ ผม จะแนะนำให้เป็นอย่างน้อย สิบ วันนะครับ สิบ วันนะครับ เพื่อไข่ทั้งสองฝักจะได้มานะครับ ถ้า ห้า วัน เจ็ด วันเนี่ยจะมาแค่ฝักเดียวนะครับ ไข่อีกฝักหนึ่งจะยังไม่มาเต็มที่นะครับ สิบ วันถึง สิบห้า วันนะครับ อ่า สิบ วันถึง สิบห้า วันนะครับ สำหรับตัวเมียนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือ ให้ไข่นะครับ มาเต็มที่นะครับ ระยะเวลานี้นะครับ ต่อมาก็คือแผล ที่ได้จากตัวผู้นะครับ ปลาส่วนใหญ่ตัวเมียจะมีแผลนะครับ อันนี้ สิบถึงสิบห้า วันนี้ก็รักษาได้กำลังดีนะครับ อ่า แผลนี่สำคัญ สำคัญมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาปลาที่ยังแผลไม่หายนะครับ ไปเพาะนะครับ โดนกัดอีกนะครับ แผลติดเชื้อนะครับ อาจจะมีเชื้อโรคเชื้ออะไรในน้ำไปด้วย ตัวเมียก็จะ ไม่รอดนะครับ อันนี้ก็คือเราต้องเซฟตัวเมียนะครับ เนาะถ้าใครมีปลาคู่เดียวก็ต้องรอตัวเมียให้ได้นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่เพื่อนๆเพาะปลาไม่ได้นะครับ เพราะถ้าตัวเมียไม่พร้อมนะครับ รัดก็รัดได้ไข่น้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ยอมให้รัดนะครับ เราต้องจับแยกออกมาขุนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆ เพาะแล้วหนึ่งรอบสองรอบไม่ได้นะครับ เอามาขุนให้เป็นสัปดาห์สองสัปดาห์เลยนะครับ อย่าง น้อยๆเนี่ยสิบถึงสิบห้าวันนะครับ ให้เขาพร้อมนะครับ นะให้ไข่มาเต็มที่นะครับ ตัวเมียจะเน้นหน่อยนะครับ ก็คือให้รักษาเนื้อรักษาตัวเพราะว่าส่วนใหญ่จะโดนกัดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ อ่า ตัวผู้เขาจะกัดเขานะครับเพื่อนๆ เอาละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ตัวเมียขุน สิบถึงสิบห้า วันนะครับ ตัวผู้นี่ สาม วันถึง ห้า วันก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ ถ้าเราใจเย็นๆนะครับ เราก็จะเพาะสำเร็จนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาเพาะบ่อใหญ่เลยนะครับ ก็คือสะดวกสบายดีนะครับ ไม่ต้องไป เปิดแง้มคอยดูนะครับ ก็คือเจอลูกปลาก็ค่อย อ่าเอาพ่อแม่ปลาออกครับ ตอนนี้บ่อล่าสุดตรงนู้นนะครับ ใต้วงเหลืองของเราหลังจากที่เพาะมาสองรอบแล้วไม่ได้นะครับ ตอนนี้ เอาไปเพาะในรองปูนฝั่งนู้นได้ลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปเอาพ่อแม่ปลาออกเลยนะครับ เนื่องจากมันเป็นปลาที่ เราต้องการลูกมัน ด่วนๆนะครับ ก็คือต้อง เอาอย่างน้อยเอา ให้ได้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับ ไม่เน้นจำนวนเยอะนะครับ คือให้ลูกปลามีชีวิตรอดก่อนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย